แม่ทำไรฮะ
<laughs> โอ้ยให้ลูกสาวแม่เขากินกันมั่งเหรอลูกเอ้ย
ทำไมผมไม่ได้กินมั้งฮะ
พอเถอะท้องจะแตกแล้ว
ผมนั่งรอตรงนี้นะฮะผมจะรอแม่นะฮะ
ฮะรอเลยฮะลูกมันไม่มีมันไม่ได้กินแล้วลูกอาหารเปียกไปซองครึ่งสองซองแล้วลูกของใครต้องใครเหลือก็เก็บเขากินหมดแล้วลูก
ไม่คนอื่นเขากินมั้งเหรอ
โอ้
ใจกูมันจะกินคนเดียวนะบ้านเลยเหรอ
กิน <laughs> โอ้ตายเลยให้คนอื่นเขากินมั้งเหอะอย่างว่าเลย มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่แมวอย่างน้องนินจะต้องไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ไหมลูก
ผมอยากรู้นะฮะผมอยากรู้ทุกเรื่องของบ้านนี้ฮะ
อ๋อให้พี่เขากินมั้งลูก ขนมแมวเลียอะไรหนูก็กินโห ตายเลยลูก นู่น
นี่นี่จื้อมิมี่นี่นี่จู
เอาจิลูก
จิมิง
นินมึงให้พี่เขากินกันบ้างลูก ท้องแตกแล้วก็ลืมชั่งกิโลวะ ไอ้นินหมากี่กิโลไม่รู้ตอนนี้สันหลังนะ
ไปฮะ
สันหลังนี่โอ้โหแน่นตึบ
หลังนั่นจื้อเลยฮะ
หลังเป็นกระดานนะหลังเป็นกระดานเอางี้ดีกว่า
หลังปีกระดานคืออะไรฮะ
ก็คือโอ้โหใหญ่ไง
อะฮะ
หลังเป็นกระดานเลย
โอ้ป้าตาปัจจัยมองไม่ได้ฮะ
ไปต้องมอง
ผมเป็นคนชอบกินนะแต่พอเห็นคนอื่นกินผมก็
ไปนั่งไกลๆ
ทนไม่ได้ฮะ
ไปนั่งไกลๆเขาเลยถ้วยจานเอี่ยมหมดแล้วน่ะ
เขากินกันผมไม่ได้กินเลยฮะผมยังไม่เคยชิมนะครับรสเนี้ยของใหม่ปะฮะ
ของใหม่ทีเนี่ยมาใหม่เนี่ย
ของใหม่ยังไม่เคยกินเลยฮะ
ชิโอชิเออะไรเนี่ยมาใหม่เนี่ย อย่าพยายามกินของใหม่ๆกับเขาเลยนี่เนย
เลย ทำไมฮะ
ไปกินของไอ้ที่เขากินได้นะ ไอ้ต้องแอบ
โอ้
มันกินแล้วเนี่ยไอ้น้องนินเนี่ยมันกินโอ้โห ของมันกินหมดไปซองนะมันกินข้าวนะลืมถ่ายให้ดูกินอาหารเปียกอ่ะ มันกินเหมือนว่าชีวิตเนี้ยไม่เคยถูกกินข้าวมาก่อนหรืออดข้าวมา3 วันอ่ะ โอ้มันกินคำใหญ่งับงับงับเลยนะ
โอ้อร่อยฮะแม่
อร่อยพอก่อน
อร่อยพอคนคืออะไรฮะ
<laughs> ยังท้องก่อนลูกแล้วท้องแตก
น้องเต้ไม่กลัวครับกลัวไม่ได้กินนะ
<laughs> พอลูก อันนี้ให้พี่เขากินมั่งลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้พี่มันก็ <coughs> ลีลานะเรื่องกินเนี่ย
นี่มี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 
แต่เขาก็ค่อยๆกินกันเวลาเขาอยู่กันนะ เวลาเขาอยู่กันก็ของใครของมันเขาก็ค่อยๆมากินกัน
เขาคุยจีคุยสวยไม่ได้กินตะเกียบตะเกียบมันเยอะจุกเลยไม่รู้
<laughs> อย่าไปว่ามันลูก มันอาจจะเคยกินในมันเผาหมูปิ้งอะไรมันมา
มันเผาหมูไปเคยฮะแม่
<laughs> เคยกินเปล่า
ไม่เคยกินนะมันเผาเลยฮะ
มันเผาก็คือมันสำปะหลังเผามันเทศเผาเจ๊ก็เอาหยำมากินเปล่า
สงสัยเผาเลยมันหน่อยเนอ ดมชิว
<laughs> อย่าไปบูลลี่น้อง
วันนี้บุกนี่จะบุกจริง
โอ้โถให้มันกินหน่อยลูกน้องต้องสารมันเนาะ เออหนูกินตรงนี้แล้วก็ให้มันเลียซองที่มันจะได้รู้สึกว่า
ผมขอดมก็ยังดีฮะ
ฮะโอ้โหตาย
โอ้โหอร่อยอะ หรือไม่เรียกผมตั้งนานนะขออร่อยอะ
<laughs> มึงอย่าเข้าขโมยแม่กินนะ
ก็ผมเห็นพี่เขากินเหลือผมก็เลยช่วยสงเคราะห์ไงครับสงเคราะห์รู้จักสงเคราะห์ไหมครับ
<laughs> ไม่ต้องส่งข้อลูกเดี๋ยวพี่ก็กลับมากิน
ช่วยเหลือกูกินทีละหน่อยกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมันเนี้ย
เออ บ้านนี้เขากินกันจุบจิบจุบจิบแบบผู้ดีห่า มึงมาที
ผมขอได้ไหมครับแม่
ขอไอ้แก้ว
ไอ้ที่เหลือเนี่ยผมขอนะบุญบรีลุยอยู่
ทำขอลูกให้มันกินเปียกให้มันกินเปียก
ฟื้อเผือมือ ฟ้าเลยพายครับเมื่อกี้
อ๋อ ฟ้าผ่าแวบแวบไปแก้ว
แวบๆครับผมทำอะไรผิดเปล่าครับ
ทำผิดเดี๋ยวมาแย่งเขากินอ่ะ
ฟ้าพายครับ
นี่